เออเล่นอย่างนี้อะไร
เรื่องวัด ส่งลูกเลยส่งลูกเลย
ไปครับเดินลง
เออทุกท่าน
ลงลงเย้
เราต้องถ่ายข้างหน้าป่ะใช้กล้องหน้าป่ะ
เออ
หรือไลฟ์เลยหรือไลฟ์แม่งเลย
เฮ้ยไรห้อง
เออเอ้ยนี่
มันเป็นลื่นจัดอะ ลงไปนี่กิกะไบต์อะ
เอ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
กูให้เธอระบายเลย
กูมีกูเยอะกูเยอะ
เยอะเลยเหรอ
กูเยอะ
เพราะว่ากลับกล้องดีกว่าไหมแบบว่าหยุดหยุดอ่ะแล้วเดี๋ยวถ้าจะเออ
ไปกันเถอะครับ
โอ้ยมันง่ายกว่านี้เยอะเลย
เออ เนี่ยทางขึ้นไม่ถึงยาก
แต่แม่งดูอันตรายจัด
กูต้องแบบถ่ายแบบโหดอะ
ไอ้ของมึงเนี่ย
ความไหวเลย มันด้านไหนอะ
เฮ้ยมันคงมันคงได้ด้วยเหรอ
อันนี้พี่ชายปรับกล้องหน้ากล้องหลัง กล้องหลัง
ใจหลบดิ อะไรโชว์ อะไรหน่อยโชว์
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ทำตัวเงียบ
มาแล้วครับมาแล้วครับมาแล้วครับ
เฮ้ยตรงตรง
ๆเงียบๆ
มึงปล่อยมึงอย่าบีบมึงอย่าบีบ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลงลงมาก่อนลงมาก่อนลงมาก่อน
เล่นผิดละ เฮ้ยไอ้ดาว
อีดาวกับอีเดียมาช่วยกูหน่อย
ทำไม
มาหน่อยเนี่ยแม่งรอกระทืบพวกกู
ไม่เป็นไร
คุยมา
ไอ้ยิ่งไอ้ตัวตัวดำ
กูไล่ไป
กิ้งไอ้กิ้งนะ
รอพี่ตอบบอก
หมาไส้กรอก
มาตัวไหนเอากูตีอ่ะ
ไม่ไม่เอา
ตัวไหนจะกัดโดนกูอ่ะ
เจ็บข้อมือว่ะ เฮ้ยเจ็บว่ะ
เฮ้ยไม่ใช่อีดาวนี่หว่านี่ไหนเนี่ย ไม่น่ารัก
ตัวเลี้ยววะ
อุ้ยอุ้ย
ตรงนี้อย่าเพิ่ง
อันนี้คือโดนอ่ะอันนี้คือโดน
แม่งมาเป็นเสือดำเลย
โง่ยอ่ะ
เอาเยี่ยม
มึงเอาอีกอ่ะ
เดี๋ยวกูเดี๋ยวกูคุมเดี๋ยวกูคุมถุงดำมึงเอาไปให้หมาตัวนั้นแดก
ดีกว่าวะ
ได้เฮ้ย
ไอ้ช่วงประมาณตรงสั้นหลังหลังจากสามพันสั้นเล่นได้ ระวังระวังระวัง
ไม่ไม่กูว่ามันควรต้องชันน้อยๆหน่อยคุณเพราะแบบ ซ้อมอยู่ซ้อมอยู่
ไม่ตรงเนี้ยมึงอย่าไปเล่นอย่าไปเล่นเล่น
ไม่หักสอง
เล่นไหมอะ
วันนี้เป็นน้องหน้าเลย
เห็นแล้วแม่งอยากเล่นเลย
ไอ้มันตึกตึกตึกอ่ะ
เติ้งเติ้งอ่ะ
อะไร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 
เอาไอ้เหี้ยมึงอย่าอย่า
นี่แหละตรงนี้แหละความอยากเล่น
ขากูสั่นแล้วเนี่ย
ทำไมอ่ะ
ฮะ
ทำไมอ่ะทำไมขาสั่นอ่ะ
กลัวความสูง
มันกูไม่กลัว เฮ้ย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 จะเล่นเลยเหรอ เฮ้ยเอาเลยเหรอ
ราชาเหี้ยเลยอ่ะ
เฮ้ยถ้าถ้าถ้าตกน้ำมึงโดนอ่ะ
ลงมาก่อน อย่าอย่าเหยียบหอยทากอ่ะ
ไหน ไหน
โกงกรรม
นี่แหละตรงนี้แหละ
ไม่ได้
ไปก่อนไป
เอ้ยอีต๊อก
ฮะ
โอ้โห
แบกแม่งทุกอย่างไอ้เหี้ย
โอ้โหเป็นอย่างช้า
เฮ้ยเบียร์
นี่ขโมยข้าวเพื่อน
เฮ้ยตัวนี้มันดีดว่ะ
นี่ดาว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 
เฮ้ยเนี่ยเจอดาวแล้วเจอดาวแล้ว เฮ้ยนี่ไงดาวกับเบียร์
นายนายหลบให้เราหน่อย
นายออกไปนะนาย เออดีมาก เฮ้ยนี่ไงดาว ไปหาดาวก่อน ก่อนที่เราจะไม่ได้กลับมาอีก
บ๊ายบายเรา
ดาว
ดาวเบียร์
ดาว ดาว
เบียร์
ดาว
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 มึงมีจาปากกันนะ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ดาวมันหาพี่สิ
มึงจอไว้ดาว
เบียร์ เบียร์
เบียร์แม่งหนีเบียร์
แม่งผอมจัดอะดูดิ
เบียร์เป็น introvert
ดาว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 
Yo down beer
เดี๋ยวเดี๋ยว
down beer
ดาวดาว
ดาวซินโดรม
ดาวดาว
ดาวดาวอย่าตอมดาว
ดาวดาว
ดาว
ดาว
ไอ้ดาวติดดาว
Yo down down my balls
ดาวไปเลี้ยงกระบะแก้วเลย
ดาว
มาจากลพบุรีสู่ฉะเชิงเทรา
ดาว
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 ดาวดาวโดมเอ้าอ๋อออร่าเจ้าหมา
ที่พูดเหี้ยอะไร
มาทุกคนเลยมาทุกคนเลย
อะไร
ดาวร้อนไหม
ดาวนะ
ดาว
สุภระโยตา
เอาดาว
เราเราไปกันเลยดีไหม
ดาวหนีแล้ว
ดาวมันไม่มันไม่รักเราแล้ว
มันทรยศเรา
ดาวไปแล้วดาวไปหาเดียแล้วไป
ไปเราไปกันเถอะ
บ๊ายบายดาว
บ๊ายบายอ้าว
เอาเอาดาว
ไปไปจะไปด้วยกันเหรอ
บ๊ายบายดาว
บ๊ายบายไหม
บาย
ได้ดาว
โอ้
เอ้ยนั่งด้วยนั่งด้วยบ๊ายบาย
โห น่ารักมาก
บ๊ายบายดาว
ออนออนให้อยู่ต่อได้ไหม
ขออยู่กับมันไหมล่ะ
ต่อเลยได้ไหม
ปาปาปาลงลงลงดาวลงเถอะลง
มาแล้ว
บ๊ายบายเถอะบ๊ายบายนะ
สไลด์ได้ปะ สไลด์อะไร
ได้เหรอ ในคลิปต่อเนี่ย
มองหน้ากูทำไม เฮ้ย
พี่ช้างสลับฝั่งพี่
เอาพาถือหน่อย เอาพาความสำคัญไปกล้อง ดีมากน้อง
อ้าวแล้วนี่ของพี่ช้าง
หืม
อันนี้ของพี่ช้าง
อยู่ในกระเป๋า
เอาใหม่ เฮ้ยมึงจะอ๋อมึงจะพับอ่ะ
อุ้ยแป๊บนึง ไม่ช้างว่า ลองทำนะ
ขากูยังสั่นเลย
พี่ช้างเบรกขึ้นมา
ค่อยๆค่อยๆช้างช้างเอาขาขึ้นเลย
เอาขาขวาขึ้นหน่อยพี่ หยิบขวาเลยขวาอะ เออ แต่เราพี่ก็เออ
ไม่ได้เหรอพี่อ่ะ
มามางั้นมึงถือถือกล้องต่อ
ใจลงมานี่คุณใจ
This is fucking cry
เล่นยากเหรอ
ไม่นะ เออเออ
ไม่ใช่ไม่ใช่พอพอพอสมมติเราผ่านร่องอันนี้ไปใช่ไหมผ่านร่องไปแล้วก็เบรก เบรกแล้วพอมันจะถึงร่องก็ปล่อยปล่อยให้มันไหลแล้วก็
แต่ตอนหักเนี่ยมันจะเจ็บตูดอะมันโดนยึดอะ
เออ ตอนหักอ่ะ
ก็มันมันซ้อมมาเมื่อคืนไง อ้าอ้าหมีหมี
เอ้ยพูดจาอย่างนี้นะ
หนึ่งสองสามไป
อ้าวอ้าวอ้าวทำไม่ได้แล้ว
เฮ้ย พี่โอเคไหม โอเคไหม หยิบถุงก่อนหยิบหยิบถุงก่อนอะไรอะไรข้างหลังผม มันออกหนักเลย
ไปเบาๆนะลูก
คุณคุณ ไอ้ภูมิไอ้ภูมิมันโดนบาดอะ
เอ้า
จริงเหรอ
เลือดออก
เดี๋ยว
ลงมาลงมาลงมา
เดินลงมาเลยเดินเดินลงมาไม่ไม่ไม่
เดิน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 
เดิน
โดนอะไรบ้านอ่ะโดนอะไรบ้านอ่ะ
อะไรบาด
ตลกเยอะไหมลูก
เออเยอะไหมภูมิใจเยอะไหม
ไม่รอยเป็นรอยขูดอ่ะ เป็นรอยขูดเป็นรอยขูด
ลงมาลงมาเดี๋ยวจะไปไปร้านยา
เออเออเออเดี๋ยวภูมิใจไปร้านยา
เข้าเข้าศาลาไม่สักเลยลูกมียา
มียาครับ
ครับ
แผลเลือดออกเลยเหรอ ลงมาลงมาก่อน
อ่ะเดี๋ยวจะทำแผลให้เดี๋ยวทำแผลให้
คราวที่แล้วเด็กลูกครึ่งออสเตรเลีย หน้าลงเลย
หน้าลงเลย
หน้าลงเลยเลือดออกหายใจไม่ออกจะตายเอา เด็กสิบขวบ
เอาชัวร์
แต่ออสเตรเลียลูกครึ่งออสเตรเลียก็สูงๆอ่ะ
อยาก
เชียว
อยากหน้าแหกเหมือนลูกครึ่งออสเตรเลียไหมครับ
ไม่เอาครับ โอ้ยน่าเห็น
มึงทำเองนะมึงทำตัวเองนะ
เฮ้ยมึงบังอ่ะ
เดี๋ยวเรารีบวิ่งไปไอ้ตรงที่มันมี first aid ก่อน
ไอ้ภูมิใจมันบาดเยอะไหมเนี่ย
น่าจะเยอะอยู่ <sighs> โอ้ย อ่า